ทาสีนะครับ พระคุณเจ้าทำเอง ครับทาสีพระคุณเจ้าทำเองมาดูลวดลายการแต่งนะครับ อันนี้อันนี้คือแบบนะครับในทาสีเสร็จแล้วในทาสีนะครับ พระคุณเจ้ากำลังทาสีอยู่นะครับ แบบนี้พระคุณเจ้าพร้อมกับชาวบ้านชุมชนนะครับ แถววัดโนนบูรพานะครับพากันเฮ็ดเองทำเองนะครับนี่ช่วงนี้กำลังทาสีธรรมจักรครับเป็นสีทองเห็นไหมครับออกออกดูสวยงามมากนะครับเนี่ยสวยงามมากนะโอ้ปานีตถือว่าเป็นปานีตนะครับพระคุณเจ้ากับชุมชนกับชาวบ้านนะครับซอยกันทำซอยกันแต่ชาวบ้านก็ออกมาซอยกันตอนนี้ก็พระคุณเจ้าทาสีทองนะครับลายธรรมจักรนะครับสีธรรมจักรลายธรรมจักรไปดูเลยสวยงามนะครับแต่ผมเป็นเป็นอันนี้มันเป็นกำแพงวัดนะครับกำแพงวัดขอบ เป็นกำแพงของวัดทาสีทาสีทองครับจนอยู่ทาสีทองนะครับกะยังบ่ทันเสร็จดีนะครับทาไปเรื่อยนะครับได้อีกหลายช่องนะครับตอนนี้ก็เก็บสีก่อนเก็บสีแล้วมาตกแต่งก็เก็บรายละเอียดต่างๆนะครับที่มันออกออกมาเก็บรายละเอียดนะครับตกแต่งดู ถือว่าได้สวยงามนะครับ ชาวบ้านชุมชนซอยกัน มีความสามัคคีต่อกัน มีความหวงแหนนะครับมีความรักเอื้อแฟ้เอื้อเพื่อเอื้อเพื่อเพื่อแผ่ต่อชุมชนต่อวัดนะครับเนี่ยชุมชนก็มีส่วนร่วมนะครับ ชาวบ้านก็มีส่วนร่วม พระสงฆ์ท่านก็มีส่วนร่วม ออกมาซอยกันทาสีซอยกันโอ้สวยครับสวยสวยลวดลายนะครับลวดลายทำแบบเองเทแบบเองถือว่าสวยงามมากนะครับลวดลายนี้ลวดลายธรรมจักรกำแพงวัด ด้านทิศตะวันออกนะครับกำแพงวัดวัดโนนบูรพานะครับใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวอารำไพเป็นชัยชุมพวงนะครับหรือว่าเส้นทางไปคูเมืองนะครับ มารับชม เขาชมมาดูเลยนะครับ งามนะครับ สวยงามเป็นแต่การตา สูงนะครับกำแพงสูงกำแพงวัดนี่ถือว่าสูงมาก เด่นมองตั้งไกลงาม สวยงามถือว่าสิ่งที่ดีนะครับในการชุมชน ดูครับนู่นนู่นอู้สวยงามนะครับอู้มองไปตั้งไกลอู้สุดลูกหูลูกตานะครับเบิ่งตามไปดูครับมาเบิ่งสวยงามสวยงามนะครับ สวยงามอู้หาดูได้ยากครับนี่นะครับมาซอยกันท่าอ่านี่พระคุณเจ้ากระท่านะครับนี่มาเบิ่งครับออกแบบออกลายโอ้เท่หลายมือนะครับนี่เท่หลายเดือนนะครับสามสี่เดือนนะครับตัวสีแล้วนี่ครับมาเบิ่งอู้ตามมาเบิ่งนี่หลวงพ่อกำลังท่าอยู่ครับ เห็นหลวงพ่อกำลังท่าอยู่เห็นบ่ครับนู่นหลวงพ่อ นู่นนู่นกำลังทาเดี๋ยวไปเบิ่งตามไปเบิ่งครับตามมาตามมาครับ ตามมาเบิ่ง โอ้ชาวบ้านชุมชนซอยกันดีเลยครับนี่ ชุมชนชาวบ้านหลวงพ่อกำลังทาเก็บสีส้มนะครับ กำลังเก็บสีทาสี สีรองพื้นนะ นี่ เนียนเอี้ยเลยเห็นไหมครับ สวยงามสวยงาม อือหือ พระก็เป็นช่างนะครับ สิ่งดีๆพระคุณเจ้าก็มีเยอะนะครับ นี่เห็นไหมครับโอ้เห็นไหมครับนี่ทาสีซอยซอยกัน เออช่างเก่าหลวงพ่อเป็นช่างเก่านะครับ สั่งทาสีเก่านะครับโอ้เบิ่งครับเบิ่ง นี่ยังบ่ทันแล้วนะครับนี่อันนี้ทาสีรองพื้นสีขาวไปก่อน มาดูตามมาครับดูรายละเอียดต่างๆนะครับพื้นผิว สวยงาม สวยงามตระการตา เบิ่ง นี่เห็นไหมครับ นู่น